ครับวันนี้นะครับผมมาอยู่กับ Most Best Car กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับผมมดหยิบรถมาแนะนำนะครับผมเป็นเจ้าตัว TOYOTA ALPHARD กันอีกแล้วนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับเป็น MPV สุดหรูสุดยอดฮิตกันเลยนะครับมาพร้อมกับเป็นตัวรถสีขาวมุกแบบนี้นะครับเป็นรถปี สองพันยี่สิบ นะครับผมเลขไมล์ขับใช้งานไปนะฮะน้อยมากๆนะครับคันนี้เพียงนะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะครับผมอ่าลืมบอกไปนะครับผมตัวนี้นะครับไม่รวมป้ายทะเบียนเลยนะครับผมสำหรับเจ้าของเก่าขอคืนนั่นเองนะครับ ตัวโคมไฟหน้านะครับผมมาพร้อมกับเป็นตัวโคมไฟหน้าโปรเจคเตอร์อีกเช่นเคยนะครับผมเป็น triple projector เลยนะครับโคมไฟเวกเตอร์ทั้งหมด สาม ดวงด้วยกันนะครับแล้วก็มาพร้อมกับเป็นตัวไฟ แอล อี ดี Daytime Running Light ให้เรียบร้อยแล้วแบบนี้นะครับเจ้าของเก่านะครับผมเตแต่งเสริมเป็นตัวชุดแต่งสเกิร์ตนะครับ Modellista นะครับผมมาให้เรียบร้อยแล้วนะฮะเซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับมีมาให้ถึง สอง จุดนะครับผมแล้วก็ไฟตัดหมอกคู่หน้าแบบ แอล อี ดี นะครับผมออกศูนย์ออกโรงงานนะฮะดอกยางแน่นๆพร้อมใช้งานแบบนี้นะฮะมาพร้อมกับเป็นตัวล้อแม็กแต่งนะฮะขอบ สิบแปด นะครับผมเจ้าของเก่าเสริมมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็จัดปรับทรงมาให้เรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับคันนี้นะครับผมสำหรับตัวชุดโช้คแล้วก็ชุดช่วงล่างนะฮะตัวกระจกข้างนะครับผมหุ้มลาย Kevlar หล่อๆมาให้แบบนี้นะครับแล้วก็มีเป็นตัวไฟเลี้ยวปลายกระจกมาให้เรียบร้อยแล้วนะฮะมือจับประตูนะครับมือจับปิดเปิดเป็นแบบโครเมียมมาพร้อมกับเป็นตัวระบบ smart keyless แบบนี้นะฮะ เบาะภายในห้องโดยสารนะครับผมอ่าเป็นเบาะหนังสีดำแบบนี้นะครับฝั่งคนขับปรับไฟฟ้านะครับแปดทิศทางแปดระดับแบบนี้นะฮะแล้วก็มีเป็นตัวที่ปรับ Memory Set ให้เรียบร้อยแล้วได้ถึงสามเมมด้วยกันเลยนะฮะกระจกออโต้ไฟฟ้าทั้งหมดสี่บานนะครับแล้วก็ตัวพับเก็บกระจกข้างไฟฟ้านะครับปรับกระจกข้างไฟฟ้านะครับ คันนี้สภาพเดิมๆนะครับผมที่รับมาจากมือเจ้าของนะครับถือว่าใช้งานไปค่อนข้างที่จะน้อยจริงๆสมกับตัวเลขไมล์เลยนะครับอ่า ภายในห้องโดยสารนะครับเป็นสภาพเดิมๆนะครับที่รับมาจากมือเจ้าของเก่าเลยนะครับพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะครับผมแล้วก็เจ้าของเก่า ครอบเป็นตัว Kevlar นะครับแต่งหล่อๆมาให้แบบนี้แล้วนะฮะตัวระบบ Cruise Control นะครับผมแล้วก็ตัวระบบ Keep Lane เซนเซอร์เตือนออกนอกเลนเซนเซอร์เตือนก่อนการชนนะฮะรับสายวางสายในตัวพวงมาลัยนะฮะแล้วก็เพิ่มเสียงลดเสียงได้ในตัวพวงมาลัยเลยนะครับเลขไมล์คันนี้ขับใช้งานไป หนึ่งหมื่นเก้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะครับผมขับใช้งานไปน้อยมากๆเลยตัวปุ่ม Push Start นะครับแล้วก็ตัวปุ่มอ่าพวงมาลัยอุ่นนะครับผมไฟ auto by beam นะครับปรับเพิ่มแสงลดแสงอัตโนมัตินั่นเองนะฮะหน้าจอ touch screen ออกศูนย์ออกโรงงานแบบนี้อ่าขนาดใหญ่เลยนะครับแล้วก็ตัวระบบแอร์เป็นระบบดิจิตอลแยกอิสระซ้ายขวานะครับมาพร้อมตัวระบบกรองแอร์เรียบร้อยแล้ว nanoe นะครับแล้วก็ ตัว ระบบเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดแบบนี้นะฮะแล้วก็ตัวเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold นะครับตัวช่วยในการกันลื่นไถลแล้วก็จะเป็นตัว Eco Mode นั่นเองเบาะอุ่นเบาะร้อนซ้ายขวานะครับทั้งฝั่งผู้โดยสารและฝั่งคนขับนั่นเองนะครับแล้วก็ตัวกุญแจนะครับกุญแจสำรองมีให้ครบให้พร้อมครับสองดอกนะฮะ อ่ะด้านตัวนี้นะครับผมสำหรับด้านหน้านะครับจะเป็นตัว moonroof นะครับผมสามารถยกเปิดได้นะครับสำหรับด้านหลังจะเป็นตัวซันรูฟสามารถเปิดปิดได้เลยนะฮะไฟ ambient light ไฟสร้างบรรยากาศภายในห้องโดยสารนะฮะมีให้ครบให้พร้อมแล้วก็ปรับได้หลายเฉดสีเลยนะฮะจอกลางนะครับผมเจ้าของเก่าติดมาให้เรียบร้อยแล้วเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับปรับอัตโนมัตินะครับปรับระบบไฟฟ้านั่นเองนะฮะ จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังสนใจหรือมองหานะฮะเป็นเจ้าตัว Toyota Alphard นะคันนี้ราคาตั้งขายโปรโมชั่นนะครับผมของทางบริษัทจาก Most Best Car โดยตรงเพียงแค่ สองล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับผมไม่ว่าจะซื้อเงินสดนะฮะหรือว่าท่านใดที่จัดไฟแนนซ์นะครับผมจัดไฟแนนซ์ลองทักมาปรึกษาเอกสารหรือสอบถามเกี่ยวกับอาชีพได้เลยนะครับผม หรือว่าท่านใดซื้อเงินสดนะครับต่อรองราคาเป็นเคส by เคสคุยราคาหน้างานได้เลยนะครับฝาหลังนะฮะฝาท้ายไฟฟ้าใช้งานเพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัสแบบนี้แล้วก็ไฟเลี้ยวเป็นแบบ sequential ไล่ระดับมาให้เรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับเจ้าตัว Alphard นะครับผมยังไงก็ท่านใดที่สนใจหรือว่ามองหาอยู่นะครับผมเป็น Toyota Alphard คันนี้นะครับผมสำหรับตัว Alphard สองจุดห้า SC Package ตัวรุ่นท็อปสุดตารางนะครับผมรถปี สองพันยี่สิบ ครับขับใช้งานไปน้อยสุดๆนะฮะเพียงแค่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะฮะราคาตั้งขายทางบริษัทจัดตั้งเปิดขึ้นมาอยู่ที่นะครับเป็นราคาโปรโมชั่น สองล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับผมยังไงก็ขอฝากคันนี้นะฮะไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกในการพิจารณานะฮะสำหรับลูกค้า Most Best Car ทุกท่านไว้ด้วยนะครับผมถ้าท่านใดสนใจนะครับนัดวันเข้ามาดูนะฮะหรือว่าเข้ามาชมรถตัวจริงนัดวันเข้ามาทดลองขับกับมดกันมาก่อนได้เลยนะฮะโทรเบอร์มาโดยตรงได้เลยครับที่เบอร์ ศูนย์เก้าแปด ครับ สี่เก้าศูนย์ ครับ สองเจ็ดสามเก้า นะฮะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะฮะเบอร์ ศูนย์เก้าแปด ครับ สี่เก้าศูนย์ ครับ สองเจ็ดสามเก้า นะครับผมยังไงมดจะทิ้งลิงก์ contact นะครับว่าจะเป็นตัว ไอ ดี ไลน์ เรื่องการติดต่อหรือจะเป็นแฟนเพจ Facebook หลักนะครับมดก็มีไว้ให้ติดตามนะครับสามารถกดคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะสำหรับวันนี้มดต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ